สวัสดีครับ ผม GearLazybed เองนะฮะ วันนี้เราจะมาย่อยหนังที่มีชื่อว่า The Silence เงียบให้รอดนะครับผม เนื้อหานี้มีการ spoil นะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังก็ปิดไปก่อนนะครับผมไปดูก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาฟังรีวิวกัน โอเค ไปลุยกันเลยนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้นะ ก็น่าเสียดายที่ผมย่อยมันจนผมนั่งขึ้นอืดอะ <laughs> ยังหาโอกาสมาทำรีวิวไม่ได้สักทีนึง อ่ะแล้วมาถึงวันนี้ก็ได้รีวิวกันสักทีนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าผมนำเสนอได้ถึง สอง มุมมอง อย่างแรกเลยคือผมอยากจะพูดถึงเสน่ห์ของหนังมันเองก่อนนะฮะ คือ The The Silence เนี่ยนะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นหนังที่ถูกสร้างมาอยู่ในคอนเซปต์ ของข้อจำกัดในการห้ามใช้เสียง อ่ะ มันก็คล้ายๆกับ Quiet Place ใช่ไหมอ่า แต่อันนั้นไว้ค่อยไปเปรียบเทียบกันทีหลังนะครับผม มาพูดถึงเสน่ห์ของมันก่อนดีกว่า มันเล่าเรื่องราวออกมาได้มีมีต้นมีตอมีปลายเหตุอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อย่างเช่น อ่ะ ไอเอเลี่ยนค้างคาวเนี่ยมาจากไหนกันนะอ๋อ มีคนไปขุดค้นพบเจอนี่เอง แล้วยังไงต่อ มันก็แสดงถึงความว่า อ่ะ นึกถึงสัญชาตญาณของสัตว์ดีๆนี่เองนะ ถ้ามันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโลกภายนอกเป็นยังไง คำถามแรกเลยคือมันต้องคำนึงก่อนว่ามันอยู่จุดไหนของห่วงโซ่อาหาร มันก็จะออกล่าโดยใช้เสียงเนี่ยเป็นสัญญาณบอกว่า อันนี้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก็เป็นไปได้ แล้วมนุษย์มันก็ไม่เคยปรับตัวเข้ากับระบบนิเวศแบบนี้ได้ ถูกไหม ยังต้องใช้เวลา อ่า แสดงว่าการมาของค้างคาวเนี่ยก็เป็นเหมือนภัยพิบัติอย่างหนึ่งของมนุษยชาตินะครับ เรื่องต่อมาก็คงเป็นเรื่องกดดันหรือสะเทือนใจ <laughs> ใช่ไหม เรื่องความกดดันหรือ stress เนี่ย ผมบอกเลยว่าเขาก็ค่อนข้างเข้าขั้น top form อยู่นะ <laughs> ถ้าใครชอบเลี้ยงหมาเนี่ยก็จะเข้าใจผมพอสมควรนะครับผม เพราะตอนที่ ตัวสแตนลีย์นะฮะ หรือคนที่แสดงเป็นพ่อเนี่ย เขาจะปล่อย <laughs> ปล่อยไอ้หมาของเขาเนี่ยที่มันเห่าอีกสักทีนึงเนี่ยไปตายข้างนอกรถอะ บอกเลยว่าช้ำใจมาก ดีเลยเนี่ยที่เขาแบบตัดฉากไม่เห็นหมาตาย โหถ้าเห็นหมาตายนี่กูกรี๊ดเลยนะเนี่ย ก็เอาเป็นว่ามันก็มีจุดจุดที่สะเทือนใจอยู่บ้างนะครับผม แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าความพีคของหนังในบางจุดที่มันเหมือนสร้างมาเพื่อให้ถึงจุด สุดยอดอะถึงแบบว่าโอ้พระเจ้าช่วยนี่มัน perfect อะไรเงี้ย มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่ามันอยู่ในจุดที่ ถ้าตามพล็อตหนังแล้ว การมาของบาทหลวง มันเป็นจุดที่เข้าใจได้นะครับผม คือเข้าใจยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายในความคิดผมให้ฟังก่อนนะ คือบาทหลวงเนี่ยนะ มันมีอยู่ในความเชื่อที่ว่าเราอยู่ในภาวะห้ามใช้เสียง ก็เลยตัดลิ้นตัวเองทิ้ง แล้วดันไปเจอนางเอกที่เป็นใบ้แต่นางเอกไม่ได้ใบ้แต่โดยกำเนิดถูกไหมนางเอกมันใบ้เพราะว่ามันโดนอุบัติเหตุหูมันเลยหนวกพอมันพูดเสียงมันเองอ่ะมันก็ไม่ได้ยินนึกออกไหมแต่ที่มันพูดออกมาได้ปกติอ่ะเพราะมันไม่ได้ใบ้แต่กำเนิดอ่ะมันเลยเรียนรู้วิธีการพูดออกมาโดยการใช้เสียงได้อยู่แล้วก็แค่ไปเรียนภาษาใบ้เพิ่มเติมก็กลายเป็นการว่าใช้ทั้งใบ้ใช้ทั้งเสียงไปในตัวนึกออกไหมเออแต่พอที่เนี้ยบาทหลวงมาเห็นบาทหลวงก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรคิดว่าถ้าเอาไอ้ผู้หญิงที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์อย่างเงี้ยไปจับเอ่อมีเซ็กซะ ก็น่าจะให้กำเนิดเผ่าพันธุ์ที่อยู่รอดปลอดภัยได้นึกออกไหมเออมันก็เป็นความเชื่อแปลกๆของทางนั้นเหมือนกันนะครับแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าพล็อตของ Apocalypse แนวเนี้ย มันเป็นการวางเนื้อเรื่องที่พูดถึงว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันค่อนข้างจะพีคพอตัวแล้วแต่พอมาถึงการต่อสู้กันระหว่างมนุษย์โดยมีความเชื่อเป็นหลักการทำให้ทุกอย่างเกิดการกระทำที่ผิดพลาดเต็มไปหมดอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำให้หนังมันพีคมากจนถึงขั้นประทับใจแค่เฉยๆดูได้นะครับผมไม่ได้ถึงขั้นแบบอ๋อ น่าเบื่อจังไม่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 ใช่ขั้นนั้นนะฮะ ผมถือว่ากำลังโอเคนะครับผมแค่น่าเสียดายตรงที่เอเลี่ยนมันแย่งซีนไปซะหมดเลย ไอ้ฝูงค้างคาวมันแย่งซีนไปซะหมดเลยก็เลยน่าเสียดายที่มันจบแค่ตรงนั้นนะครับผม ก็เอาเป็นว่า ผม เอาไปเปรียบเทียบกับหนังเรื่อง Quiet Place ละกันนะครับผม อย่าง Quiet Place เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความเงียบกับความกดดันเนี่ยมีผลมากเลยนะถ้าเราเปรียบเทียบกันคือไอ้เจ้า Quiet Place เนี่ยแค่ตัวเดียวก็สร้างปัญหาได้ชิบหายแล้วอะแต่ใน The Silence เนี่ย <laughs> มันมาเป็นฝูงไงนึกออกไหมเออความกดดันมันเลยแตกต่างกันระหว่างโดนค้างคาวแทะลมกับเอเลี่ยนตัวใหญ่เท่าวัวตบทีนึงคอหักอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกไหมความกดดันมันก็ต่างกันและวิธีการดำเนินพล็อตเรื่อง ไอ้ Quiet Place ภาคแรกเนี่ยเรายังไม่เจอมนุษย์ที่แบบว่าเป็นภัย กันเองขนาดนั้นนึกออกไหมมีแต่แบบว่าไอ้ลุงคนนึงที่มันสติแตกแล้วมันไม่ไหวแล้ว <laughs> แม่งก็เลยแบบว่าอยากฆ่าตัวตายตามเมียมันไปอะไรเงี้ยเนาะเออแล้วก็แบบวิธีการรับมือ อะไรเงี้ยครับคือเรื่องมันสะเทือนใจตั้งแต่ตอนเปิดซีนมาเลยของ Quiet Place ที่มันโอ้โหลูกชายมันบ้าเรื่องเครื่องบินอยู่ดีๆโดนตะปบเฉยอันนั้นก็สะเทือนใจอยู่นะเปิดมาได้ dark พอสมควรส่วน Silence ก็เป็นในด้าน dark ของต้องจำใจฆ่าน้องหมาปล่อยน้องหมาออกไปเผชิญความเป็นจริงว่าถ้ามึงไม่เงียบมึงก็ตายนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมความกดดันมันค่อนข้างจะต่างกันคนละรูปแบบนะครับก็ไม่ได้อยากให้ไปนั่งเปรียบเทียบเพื่อให้หนังดูด้อยแค่จะบอกว่าเสน่ห์ของแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกันอ่าก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากให้ดูหนังด้วยความ enjoy นะฮะผมเลยไม่อยากย่อยหนังไปแล้วพูดข้อเสียของหนังไปนั่นไม่ใช่สไตล์การรีวิวหนังของผมเลยนะฮะผมแค่อยากให้ทุกคนไปลองดูหนังเรื่องนี้กันมาก่อนแล้วก็มานั่งแชร์คอมเมนต์กันอ่าดูกันซิว่าเรา perceive หรือเรารับชมหนังเนี่ยแตกต่างกันไปขนาดไหนนะครับผมเรารับรู้หนังเรามีความคิดเห็นของตัวเราเองแตกต่างกันไปขนาดไหน อ่ะเราก็มาแชร์ไอเดียนี้กันนะฮะ น่าสนุกไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็เอาเป็นว่าขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ ก็คงต้องพูดทิ้งท้ายกันว่าเป็นไงบ้างครับ สนุกกันบ้างไหมกับการรีวิวหนังครั้งนี้ ก็ถ้าชอบกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเนี่ยมาเป็นชุดเลยนะฮะจะได้มีเนื้อหาดีๆอย่างนี้ออกมาอีกในอนาคตนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในย่อยหนังคลิปหน้าๆนะครับผมก็ขอขอบคุณทุก support นะฮะช่วงนี้ผมอาจจะติดเกมมากไปหน่อยเนาะแบ่งเวลาไปไลฟ์ใน Facebook ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ไปติดตามกันได้ครับ สนุกสนานกันไปนะฮะช่วงนี้ก็ระวังโควิดด้วยนะครับผมอันตรายมากเลย ไว้เจอกันใหม่ในย่อยหนังคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้GearLazybed ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย